นิติวิทยาศาสตร์มีมติผ่าชันสูตรศพแตงโมรอบที่สองวันนี้ ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าวันนี้ในการประชุมของผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมเมื่อช่วงเช้านายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีการกำชับให้ดำเนินการเรื่องของคดีแตงโมนิดาให้รวดเร็วจบให้ไวดังนั้นบอร์ดสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จึงได้มีการเรียกประชุมในทันทีในช่วงบ่ายและได้มีมติเอกฉันท์สิบห้าเสียงให้มีการผ่าชันสูตรศพของแตงโมอีกครั้งในวันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตว่าที่ร้อยตรีธนกิจกล่าวว่าเมื่อช่วงเช้าหลังจากที่มีการแถลงขั้นตอนและวิธีการชันสูตรศพกับสื่อมวลชนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีการเรียกตนไปหารือต่อจนสั่งการให้มีการประสานกับคณะกรรมการบอร์ดทั้งหมดให้มีการประชุมกันเป็นการด่วนจนมีมติเป็นเอกฉันท์และขณะนี้ทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้มีการทำหนังสือแจ้งให้กับทางด้านของคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากสามโรงพยาบาลและแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะของอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โดยเป็นตัวแทนของกระทรวงยุติธรรมมาร่วมสังเกตการผ่าศพแล้วโดยการผ่าศพพิสูจน์ในครั้งนี้จะมีการผ่าเฉพาะบริเวณจุดที่ญาติสงสัยซึ่งวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาจะมีการเชิญนางพนิดาศิระยุทธโยธินหรือแม่ของแตงโมมาถามถึงข้อสงสัยว่าจะให้ทางด้านของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ผ่าจุดไหนเพิ่มเติมอีกหรือไม่ด้วย